ครับผม มื้อนี้มาส่งผานลูกค้าครับ ลูกค้าอยากได้ผานครับ ด่วนครับ ลัดคิวให้เลยครับ มาส่งผาน ตัวนี้เป็นรถ 40 แรงครับ 5040D 40 แรงม้านะครับ ใส่ผาน 5 ใบ 24 ครับ CMT ครับ ส่งแล้วตั้งให้พร้อมนะครับ เดี๋ยวสิไถให้เบิ่งครับผม เดี๋ยวสิไถให้เบิ่ง เบิ่งไปนำกันครับ เดี๋ยวสิไถให้เบิ่ง เอาแบบปล่อยมือก็ได้ครับ ตั้งผานให้แล้วนะ เรียบร้อยครับ ส่งสินค้าแล้วก็ทดสอบสินค้าให้ลูกค้าครับ เพื่อความพึงพอใจของลูกค้านะครับ โอเคบ่ครับคุณพ่อ ผ่านบ่ซ้ำนี่
ผ่าน ผ่าน
เข้าดีอยู่นะครับ เข้าดีอยู่ เล่นแบบมักปล่อยมือได้พุ้นละคุณพ่อนะครับ ให้ออโต้ดราฟมันทำงานเลยนะครับ เอา โอเคครับ FC ครับ เท่านี้แหละครับผม